สวัสดีครับ วันนี้มีไม้เซลฟี่ขนาดเล็กนะครับ มาให้ ชมกันนะครับ มีไฟมาให้ด้วยนะครับ ไฟมีสองระดับ นะครับ ซึ่งสามารถจะเปิดปิดได้ นะครับ สามารถถอดถอดออกมาได้นะครับ เอาไปชาร์จให้เรียบร้อยนะครับ ตัวไม้เซลฟี่เนี่ย มีขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะครับนะครับ เวลาเกี่ยวก็สามารถที่จะเกี่ยวได้ อย่างที่แสดงให้เห็นเมื่อกี้ขาก็พับได้ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะสามารถที่จะปรับ นะครับ ในลักษณะที่เราจะถ่ายในลักษณะ แนวก้มลงไปก็ได้นะครับ แนวลักษณะอย่างนี้ตั้งขาไว้ นะครับ เราก็จะ ถ่ายในแนวนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดู นะครับ โอเคเราก็สามารถที่จะถ่ายในแนวคว่ำอย่างนี้ได้นะครับ อย่างที่ นี่ครับ เวลาที่เราจะถ่ายทำอาหารนะครับก็โดยก็ดึงมันขึ้นมานะครับ ดึงมันขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ฐานค่อนข้างแข็งแรงมั่นคงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้บลูทูธ ต่อบลูทูธได้นะครับ เพื่อที่จะ control กล้องในโทรศัพท์ทีหนึ่งสามารถที่จะ มา control ในระยะไกลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานค่อนข้างสะดวกครับ ไม่เกะกะนะครับสำหรับ คนที่ต้องการ รีวิวของสำหรับคนที่ต้องการเซลฟี่ออกไปข้างนอก ไปคนเดียวนะครับ ต้องการถ่ายรูป กับตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่มีเพื่อนถ่ายให้ นะครับ เราก็จะใช้ไม้เซลฟี่นะครับ เราจะรีวิวจะอะไรก็สะดวกนะครับ ตัวไม้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ มาไม้ยาวได้สูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ เซนครับผม นะครับ ไม่ ไม่ไม่ไม่สั้นไปไม่ยาวไป นะครับกำลังดีสำหรับคนที่จะ เซลฟี่ตัวเองแบบขายของอยู่หน้าโต๊ะอะไรลักษณะนั้น นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารีวิวสินค้าอื่นๆกันต่อไป วันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ